กรณีการเสียชีวิตของบุ้งทะลุวัง เป็นสิ่งที่ ผมเชื่อว่าไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับบุ้ง หลายท่านตกใจกับการจากไปของบุ้งในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะชวนทุกคนนะครับมาแลกเปลี่ยนกันแสดงความคิดเห็นกันนะครับขออย่างเดียวนะครับไม่เอาถ้อยคำหยาบคายคอมเมนต์กันมาหน่อยครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปส่องทั้งใน Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ของ The Standard นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ทาง The Standard Now ของเรานะครับต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณเนติพรเสน่ห์สังคมหรือว่าบุ้ง บุ้งนี่เป็นนักกิจกรรมทางการเมืองนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้อยู่ระหว่างการถูกคุมขังแล้วก็ได้ประกาศว่าจะอดอาหารประท้วงณทัณฑสถานหญิงกลาง ล่าสุดวันนี้ได้รับการยืนยันว่าเสียชีวิตแล้วนะครับนี่คือประวัติคร่าวๆของบุ้งนะฮะ ไทม์ไลน์เป็นอย่างนี้แล้วกันคุณผู้ชมครับไล่มาตั้งแต่ช่วงเช้าประมาณสัก 8:30 น.ทางศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเนี่ยได้โพสต์ข้อความผ่านทาง X นะครับ บอกว่าเช้านี้โรงพยาบาลราชทัณฑ์แจ้งว่าบุ้งหัวใจหยุดเต้น และกำลังปั๊มหัวใจอยู่ แล้วต้องย้ายโรงพยาบาล ก่อนที่เวลา 11:22 น.ครับมีรายงานว่าบุ้งเสียชีวิตแล้ว แล้วต่อมาครับตอน บ่ายโมงครึ่ง ทางกรมราชทัณฑ์ก็ได้ออกแถลงกรณีการเสียชีวิตของบุ้งนะฮะ บอกว่าบุ้งมีอาการหัวใจหยุดเต้นฉับพลัน ในช่วงเช้าของวันนี้ ซึ่งทางทีมแพทย์ของทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์และแพทย์ของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ได้พยายามกู้ชีวิตผู้ป่วยอย่างสุดความสามารถตั้งแต่เวลาประมาณ 6:20 น.จนถึง 11:22 น.ร่างกายผู้ป่วยไม่ตอบสนองต่อการรักษาและถึงแก่กรรมอย่างสงบตอนเวลา 11:22 น.หลังจากที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้รับตัวเนติพรหรือบุ้งจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เมื่อวันที่ 4 เมษายน บุ้งได้รับประทานอาหารและน้ำตามปกติ ซึ่งแพทย์และพยาบาลได้รักษาดูแลอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง แต่ยังมีอาการขาอ่อนแรงและบวมเล็กน้อย ผลเลือดมีภาวะโลหิตจางเล็กน้อยเกลือแร่ต่ำ บุ้งปฏิเสธการรับประทานเกลือแร่และวิตามินบำรุงเลือด จนเกิดอาการดังกล่าวและเสียชีวิตในวันนี้ กรมราชทัณฑ์ขอเรียนว่านายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรียุติธรรมมีข้อห่วงใยในเรื่องนี้เพื่อให้เกิดความโปร่งใสและสร้างความเชื่อมั่น จึงเห็นควรว่าให้โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติชันสูตรเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง ซึ่งต้องรอผลการชันสูตรนะครับ และทางรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยก็มีคำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้แล้วด้วย ฝั่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเองก็ได้ออกแถลงการชี้แจงการเข้ารับการรักษาของบุ้งเช่นกันซึ่งก็จะคล้ายๆกับของทางราชทัณฑ์เนี่ยนะครับ แล้วก็ ทางทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน ทนายด่างนะฮะ ทนายกฤษดางนุจจรัตน์ ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ในวันนี้ ทนายด่างบอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต้องรอแพทย์ผ่าชันสูตรพลิกศพอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ตอน 9 โมง ว่าบุ้งเสียชีวิตโดยธรรมชาติหรือจากการถูกคุมขัง ทำให้ร่างของบุ้งเนี่ยจะอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เพื่อรอการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายก่อน ทนายบอกว่าทราบข่าวเมื่อช่วงเช้านะครับว่าบุ้งเนี่ยเป็นลมหมดสติและหัวใจหยุดเต้น โดยจะมีตัวแทนของศูนย์ทนายความเนี่ยเข้าไปเยี่ยมนะฮะก่อนหน้านี้ทุกวัน ก็พบว่าบุ้งเนี่ยก่อนหน้าที่จะเสียชีวิตก็คือมีอาการบวมแล้วก็อ่อนเพลียแล้วก็บอกกับทางทนายความว่าป่วยเท่านั้น คุณหมอเนี่ยระบุในเบื้องต้นนะครับว่าเกิดจากการอดอาหารและกำลังฟื้นร่างกาย ซึ่งครอบครัวขอให้รับประทานอาหารนะครับแต่ว่าบุ้ง รับประทานไม่ได้เนื่องจากว่าอดอาหารมาหลายวัน ถ้าตามที่ทนายด่างบอกเนี่ยคืออดอาหารมาประมาณ 30-40 วัน ก็เลยให้เป็นสารโพแทสเซียมและแคลเซียมหรือน้ำแทนคือกินข้าวไม่ได้ฮะ ทีนี้ ทนายด่างก็ได้พูดถึงทางราชทัณฑ์นะฮะว่าที่ผ่านมาเนี่ย มีการส่งหนังสือขอให้นำตัวบุ้งออกมารักษาตัวที่โรงพยาบาลข้างนอก แต่ทางกรมราชทัณฑ์ยืนยันว่ามีประสิทธิภาพเพียงพอในการดูแล ทีนี้นักข่าวก็เลยถามทนายด่างต่อนะฮะว่าการเสียชีวิตของบุ้งนี้จะเป็นการสร้างบรรทัดฐานให้กับการยื่นคำร้องต่างๆให้แก่นักโทษคดีทางการเมืองหรือไม่ ทนายกฤษฎางบอกว่าต้องให้ผู้ต้องหาคดีอาญาทางการเมืองตัดสินใจ เพราะว่าแค่นี้เนี่ยทนายด่างบอกว่าผมเองเนี่ย ก็ถูกสังคมบางส่วนต่อว่าอยู่แล้ว ว่าทำไมยุให้เด็กอดอาหารประท้วง ทีนี้ทนายด่างบอกว่าถ้าดูในคดีอาญาจริงๆแล้วผู้ต้องหายังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ ก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าเหตุใดคดีนี้ถึงไม่ได้รับการประกันตัว แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยนะฮะทนายด่างบอกว่าก็เห็นด้วยนะที่จะมีการผ่าพิสูจน์ศพเพื่อให้เกิดความโปร่งใส ซึ่งทางราชทัณฑ์ต้องตอบคำถามให้ได้ว่า ทำไมถึงเสียชีวิตหรือพูดภาษาชาวบ้านคือทำไมถึงปล่อยให้ตาย ทำไมไม่รีบส่งตัวไปรักษา ทั้งที่มีการเรียกร้องให้ส่งตัวออกมารักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ แต่เมื่อมีอาการดีขึ้นก็รับตัวกลับไป เรื่องบางเรื่องพูดไปมันขมขื่น มาตรฐานของระบบราชทัณฑ์ไทยมีปัญหาหรือเปล่า และทนายทิ้งท้ายเอาไว้นะฮะบอกว่า บุ้ง ได้รับการดูแลเหมือนผู้ต้องขัง ผู้หลักผู้ใหญ่ บางคนหรือไม่ อันนี้ทนายด่างได้ทิ้งประเด็นนี้ไว้นะฮะส่วนเรื่องของพินัยกรรมวันนี้มีการเปิดเผยพินัยกรรมที่บุ้งเนี่ยได้เขียนเอาไว้นะแล้วก็มีการลงลายเซ็นเรียบร้อยก็พบว่ามีการยกให้กับหยก ที่เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองอีกคนหนึ่งที่ก่อนหน้านี้ก็ได้ประกาศไปแล้วว่าจะยุติการเคลื่อนไหวเนี่ยนะฮะแต่ว่าบุ้งเนี่ยได้เขียนพินัยกรรมยกทุกอย่างให้กับหยกไปดูแล เห็นว่ามีน้องแมวด้วยนะฮะเรื่องนี้ทางทนายก็บอกว่าก็ว่ากันไปตามข้อกฎหมายสินทรัพย์มรดกนะครับถ้าถูกต้องชอบธรรมก็เป็นไปตามนั้น ซึ่งทนายด่างบอกว่า ก็เห็นพินัยกรรมฉบับนี้แล้ว เป็นหนังสือที่ระบุชื่อชัดเจนก็เดี๋ยวขอให้ผู้จัดการมรดกเป็นคนจัดการต่อไป อันนี้คือ ทนายด่างนะฮะกฤษดางนุจจรัตน์ ส่วนความคิดเห็นจากเพื่อนๆของบุ้งบ้างครับอย่างใบปอณัฐนิตก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวบุ้งหลายครั้ง บุ้งก็เลยเลือกที่จะอดอาหารมาเรื่อยๆ จนถึงวันนี้บุ้งเสียชีวิต หลังจากนี้ขอให้ทุกฝ่ายรอติดตามการเคลื่อนไหวของทางกลุ่ม ซึ่งตัวบุ้งเองเนี่ยยืนหยัด3ข้อเรียกร้องด้วยกัน 1 ก็คือประเทศไทยไม่ควรเป็นสมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ 2 ก็คือประเทศไทยควรปฏิรูประบบยุติธรรม ไม่ควรมีผู้เห็นต่างทางการเมืองต้องติดคุก และ 3 ไม่ควรมีใครต้องติดคุกและดำเนินคดีทางการเมืองอีกนะฮะ เพราะเห็นแล้วว่านักโทษเนี่ยไม่ได้รับสิทธิ์ในการประกันตัว ทางกลุ่มก็เลยอยากจะให้3ข้อเรียกร้องนี้ยังอยู่ต่อไป เพื่อมาให้เหตุการณ์ของบุ้งในวันนี้เสียเปล่า นอกจากนี้ทางใบปอยังบอกด้วยนะฮะว่านอกจากบุ้งแล้วเนี่ย ยังมีตะวันทานตะวัน ที่รักษาตัวอยู่ที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์และกำลังอดอาหารด้วยเช่นกัน ทางกลุ่มก็เลยมีความกังวล แล้วก็ขอเลยว่าอย่าให้มีใครต้องเสียชีวิตในลักษณะแบบนี้อีกนะครับ ฝั่งของรัฐบาลบ้างครับ ฝั่งของรัฐบาลก็คือทางพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็บอกว่า ก่อนอื่นในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและในฐานะตัวแทนรัฐบาลทุกคน ขอแสดงความเสียใจกับการเสียชีวิตของบุ้ง อยากให้กระบวนการการชันสูตรพลิกศพซึ่งถือเป็นสหวิชาชีพและเป็นคนกลาง ได้เข้าทำหน้าที่ เชื่อว่าจะทำแบบตรงไปตรงมาและจะลดความรู้สึกที่ไม่สบายใจของแต่ละฝ่ายลงได้ ในส่วนที่เกี่ยวกับเรือนจำ คุณทวีบอกเอาแบบนี้ ถ้าใครมีข้อสงสัยติดใจในประเด็นไหนก็ยินดีจะให้ตรวจสอบเพราะเรามีพรบการซ้อมทรมาน หลักฐานต่างๆก็จะมีการบันทึกวิดีโอเอาไว้ ส่วนคณะกรรมการที่คุณทวีตั้งขึ้นมาที่จะมาตรวจสอบในเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็บอกว่าจะเป็นไปตามหลักกฎหมายก็คือต้องมีแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ มีใบประกอบวิชาชีพ ต้องมีพนักงานอัยการมีพนักงานสอบสวนมีพนักงานฝ่ายปกครองก็คือตำรวจแล้วก็ญาติของบุ้งต้องเข้าไปรับรู้ แต่จะไม่มีตัวแทนของทางราชทัณฑ์เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งรายงานเบื้องต้นที่คุณทวีบอกกับนักข่าวก็คือบอกว่า บุ้งได้อยู่ในโรงพยาบาลราชทัณฑ์อยู่ร่วมกับตะวันทานตะวัน เพื่อให้มีความรู้สึกว่าจะได้ดูแลซึ่งกันและกัน แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วย นักข่าวก็เลยถามคุณทวีสอดส่องนะถึงอาการของตะวันทานตะวัน คุณทวีบอกว่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปเยี่ยม เพราะตอนนี้ได้รับแต่รายงาน ปกติแล้วส่วนตัวถ้าไม่ได้เห็นด้วยตา ไม่อยากจะพูดอะไร ก็ พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ผมเชื่อว่าคุณทวีสอดส่องเองนี่น่าจะ เข้าไปเยี่ยมคุณตะวันเนี่ย ภายในวันสองวันนี้นะครับ ขณะที่กลุ่มทะลุแก๊สบ้างครับ กลุ่มทะลุแก๊สก็ได้โพสต์ถึงการจากไปของบุ้งเช่นกัน มีการโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความที่ค่อนข้างจะยาวอยู่พอสมควร แต่บทสรุปนะฮะ อันนี้คือเป็นโพสต์ที่อยู่ในรูปภาพ ก็บอกว่าเราสูญเสียอะไรไปเยอะมาก ทั้งเพื่อนร่วมทางครอบครัวอาชีพเงินทอง และยังมีอะไรอีกมากที่อาจจะสูญเสียอีกในอนาคต เคยคิดด้วยว่ามันคุ้มไหมวะ ก็เป็น wording นะฮะหรือว่าเป็นข้อความที่บุ้งเคยกล่าวเอาไว้ ทางทะลุแก๊สเนี่ยเขาก็เลยเอามาโพสต์ พร้อมกับแคปชั่นที่ค่อนข้างจะยาวอยู่เหมือนกัน แต่ว่าหลักใหญ่ใจความที่ทะลุแก๊สเขาโพสต์เนี่ยนะฮะก็คือจุดเริ่มต้นที่บุ้งเลือกที่จะอดอาหาร คือรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม สิ่งที่บุ้งยอมแลกคืออย่างน้อยก็ให้เป็นตราประทับ ว่ากระบวนการยุติธรรมได้ฆ่าลูกหลาน ของตุลาการซะเอง ไม่มีใครในประเทศนี้ปลอดภัยหรอก ถ้ากระบวนการยุติธรรมยังเป็นแบบนี้ จะให้ความเป็นธรรมกับประชาชนได้อย่างไร บุ้งรู้ว่าครอบครัวเป็นห่วง บุ้งขอโทษครอบครัวที่ไม่ฟังอีกแล้ว แต่บุ้งรอไม่ได้ ทุกวินาทีในนี้ของบุ้งมันมีค่า บุ้งไม่ได้เข้ามาเล่นๆ บุ้งแลกได้ คนที่ทำให้บุ้งเข้ามาในนี้ ไม่ใช่ตัวบุ้งเอง แต่เป็นกระบวนการยุติธรรมที่ทำแบบนี้กับบุ้ง ข้อเรียกร้องของบุ้งก็คือ ขอให้มีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม และจะต้องไม่มีใครมาติดคุกเพราะเห็นต่างทางการเมืองอีก ขณะที่หยก นะฮะนักเคลื่อนไหวทางการเมืองอีกคนหนึ่งที่เป็นคน ได้รับทรัพย์สินมรดกต่างๆจากบุ้งนะฮะเนื่องจากว่าบุ้งเนี่ยเขียนพินัยกรรมชัดเจน ว่ามอบให้กับทางหยกนะฮะ หยกก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ค่อนข้างยาวเหมือนกัน หยกบอกว่า respect มากๆที่ตั้งตรงอยู่ในหลักการ วันนี้ในปีที่แล้วเรายังไม่ได้เจอกันข้างนอกเลย เมื่อไหร่สังคมไทยจะก้าวไปเปิดรับสีที่หลากหลายได้จริงๆสักที สังคมไทยมีแต่ขาวกับดำ คุณได้มองตัวเองบ้างหรือยัง คุณไม่เคยก้าวพลาดไม่เคยทำผิดเลยหรือ ก่อนที่คุณจะป้ายสีให้ใครดำมืด ช่วยกรุณาดูสิ่งที่ตัวเองพิมพ์เสียก่อน ในตอนนี้ยังมีแพทย์รังสีมีแรปเปอร์มีหัวหน้าครอบครัวมีสมาชิกครอบครัวแต่เขาต้องจากเป็นจากไปอยู่ในนั้น ทั้งที่เขาควรจะได้อยู่ด้วยกันทำตามความฝันของตัวเอง แต่ฝันร่วมกันของพวกเขาคืออยากเห็นประเทศนี้ มีประชาธิปไตย ที่สมบูรณ์ นี่คือหยกนะฮะก็ได้ออกมาโพสต์ถึงการจากไปของบุ้งเช่นกัน คุณผู้ชมหลายท่านก็คอมเมนต์กันเข้ามาทั้งใน Facebook YouTube TikTok อยู่ในขณะนี้เนี่ยนะฮะ หลากหลายคอมเมนต์หลากหลายความเห็นนะครับที่คอมเมนต์กันเข้ามาอยู่ในขณะนี้ ขออย่างเดียวนะขอเป็นถ้อยคำที่ไม่หยาบคายแล้วกันนะครับ ขณะที่พรรคก้าวไกลครับก็ได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้เช่นกันนะครับ พรรคก้าวไกลบอกว่าขอแสดงความเสียใจต่อการเสียชีวิตของคุณเนติพรเสน่ห์สังคมหรือว่าบุ้ง ไม่ว่าท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับประเด็นและวิธีการที่คุณบุ้งแสดงออกในช่วงที่ผ่านมา พรรคก้าวไกลขอยืนยันหลักการว่าในสังคมประชาธิปไตย สิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชนต้องได้รับการรับรอง ไม่ควรมีใครต้องติดคุกเพียงเพราะเห็นต่างทางการเมือง ไม่ควรมีใครถูกปฏิเสธสิทธิ์ในการได้รับการประกันตัว ซึ่งเป็นสิทธิ์ที่รัฐธรรมนูญให้การรับรอง เพียงเพราะเห็นต่างทางการเมือง และไม่ควรมีใคร ถูกผลักให้ต้องต่อสู้ ด้วยวิธีการที่เสี่ยงเป็นอันตรายต่อชีวิต เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์สำคัญที่ทุกฝ่ายต้องร่วมกันสร้างพื้นที่ปลอดภัยเพื่อหาทางออกต่อความขัดแย้งทางการเมืองในอดีตและที่ดำรงอยู่ในปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการคืนสิทธิประกันตัวแก่ผู้ต้องหาหรือจำเลยคดีการเมือง ที่อยู่ระหว่างการต่อสู้คดีการเร่งพิจารณากระบวนการนิรโทษกรรมคดีที่มีมูลเหตุทางการเมือง และฟื้นความเชื่อมั่น ในกระบวนการยุติธรรมสำหรับประชาชนทุกคน นี่คือทางพรรคก้าวไกลนะฮะ ขณะที่คุณช่อพานิกาวานิชแกนนำคณะก้าวหน้า ได้ออกมาโพสต์ข้อความเช่นกัน บอกว่าต้องรอให้มีคนตายก่อนหรือ ถึงจะทำให้สังคมตระหนักว่าคนเห็นต่างไม่สมควรตายหรือติดคุก และสิทธิการประกันตัวเป็นของทุกคน หรือแม้แต่มีคนตายแล้วก็ยังไม่เข้าใจไม่รับรู้กันอีก มีอีกหลายคนยังอยู่ในคุกไม่ได้ประกัน มีอีก3คนที่อดอาหารประท้วงอยู่ในเรือนจำ ถึงจะเห็นต่างกันแต่เราเป็นมนุษย์เหมือนกัน พึงรักษาความเป็นมนุษย์กันไว้เถอะนะ Rest in peace นี่นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวคุณช่อพนิกาวานิชเนี่ยพรุ่งนี้ จะมาแลกเปลี่ยนจะมาพูดคุยกันกับเราในรายการ The Standard Now ถึงประเด็นนี้ด้วยรวมถึงประเด็นต่างๆทางการเมืองนะฮะพรุ่งนี้ไม่อยากให้พลาดติดตามกันได้ 6 โมงเย็นเช่นเคย ส่วนคุณอมรัตน์โชคประมิตรกุลครับ แกนนำพรรคก้าวไกลอีกคนหนึ่งอันนี้โพสต์สั้นๆไม่ต้องมีแคปชั่นอะไรยาว คำเดียวโดดๆ background สีดำ คือคำว่าบุ้ง แค่นี้เลย สำหรับคุณอมรัตน์โชคประมิตรกุลนะครับ ขณะที่คุณรังสิมันต์โรมสสก้าวไกลอีกหนึ่งคนนะครับก็ได้บอกว่าข่าวการจากไปของบุ้งเป็นเรื่องที่สะเทือนใจมาก สิ่งที่สังคมต้องเห็นการเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อทวงถามความเป็นธรรม ถามหาสิทธิ์ในการประกันตัวออกมาสู้คดีทั้งที่เป็นเรื่องพื้นฐานมากๆในกระบวนการยุติธรรม ไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่กับการแสดงออกของบุ้งแต่สิทธิ์ในการประกันตัวเป็นสิ่งที่ทุกคนควรได้รับเพื่อให้สามารถต่อสู้ได้อย่างเต็มที่ ความสูญเสียเช่นนี้ ต้องถามไปที่ผู้วินิจฉัยกฎหมาย ว่าจะรับผิดชอบอย่างไรที่มีผู้เสียชีวิต และสุดท้าย คุณรังสิมันก็บอกว่าผมขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของบุ้ง และอยากให้กระทรวงยุติธรรมนั้นผลักดันให้เกิดความเปลี่ยนแปลง ในสิทธิ์เรื่องของการประกันตัวนะครับ ขณะที่อดีตแกนนำคนเสื้อแดงครับคุณณัฐวุฒิใสเกื้อก็ได้ออกมาโพสต์เช่นกันนะครับบอกว่า สู่สุคตินะบุ้งเสียใจด้วยอย่างยิ่งครับพี่ปัน ขอแสดงความเสียใจและอาลัยต่อการจากไปของบุ้งไม่ควรมีใครเสียชีวิตเพราะความคิดที่แตกต่าง ขอให้เหตุการณ์นี้เป็นกรณีสุดท้าย ปล่อยเด็กๆที่เหลือออกมาเถอะครับ จริงๆวันนี้เนี่ยผมก็เข้าไปส่องใน โลกออนไลน์อยู่พอสมควรนะครับก็มี บางท่านอยู่เหมือนกันที่ เอาคลิปตอนที่พรรคเพื่อไทยเคยหาเสียงเอาไว้ก่อนหน้าที่จะเป็นรัฐบาลถึงเรื่องของ การที่จะดำเนินการเกี่ยวกับผู้ต้องหาคดีทางการเมืองเกี่ยวกับผู้ต้องหาที่เป็นเยาวชนที่อยู่ในเรือนจำ ก็มีหลายท่านก็ไปขุดกันออกมาเหมือนกันนะฮะ ก็เป็นประเด็นอยู่ในโลกออนไลน์ในขณะนี้ เอาเป็นว่ารายการ The Standard Now ของเรานะครับขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของบุ้งอีกครั้งหนึ่ง